จริงๆถ้าห้าทางเรนน้ำลงมาไอ้บึ้งพวกนี้ได้ แต่มันก็ไม่ง่ายปานนั้นป่าซักซอยหนึ่งป่าซักซอยหนึ่ง ป่าซักซอยหนึ่ง
สวัสดีครับผมหมอเลอศักดิ์นะครับวันนี้ผมมาลงพื้นที่ตำบลเชิงทะเลอีกครั้งหนึ่งนะครับบริเวณที่เรียกว่าป่าสักซอยหนึ่งซึ่งเป็นบริเวณที่เกิดน้ำท่วมซ้ำซากนะครับวันนี้โกลีนะครับว่าที่ผู้สมัครสอบจเขตตำบลเชิงทะเลเนี่ยพาผมมาดูพื้นที่แล้วก็มาให้เห็นสภาพถึงต้นตอของปัญหาและที่สำคัญคือเรามาดูแนวทางการแก้ปัญหาแบบยั่งยืนด้วยว่าเราสามารถที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากของป่าสักซอยหนึ่งได้อย่างไรนะครับเดี๋ยวโกลีลองอธิบายนะครับว่า ทำไมป่าสักซอยหนึ่งเนี่ยมันถึงท่วมแล้วท่วมอีกอยู่นั่นนะครับ
ครับก็ก็ก็คืออย่างนี้ปกติโดยชัยภูมิดั้งเดิมเนี่ยพื้นที่ตรงนี้มันจะมีแก้มลิงเป็นที่รับน้ำจำนวนมากนะครับทีนี้พอบ้านเมืองมันเจริญขึ้นปุ๊บมีโครงการบ้านจัดสรรขึ้นมาเยอะแยะไปหมดเลยแล้วก็พื้นที่รับน้ำแก้มลิงเนี่ยก็ถูกถมนะครับทำให้ลำรางมันแคบทีนี้น้ำที่มาจากศรีสุนทรแล้วก็ทางเทศบาลเชิงทะเลเนี่ยไหลมารวมกันตรงบริเวณเขตแดนระหว่างเทศบาลกับอบตนะครับทำให้มวลน้ำปริมาณเยอะมากไม่สามารถระบายได้ทันนะครับโดยเฉพาะลำรางเนี่ยปัจจุบันจะมีขนาดที่เล็กมากทีนี้สอบถามทางอบตเชิงทะเลนะครับปรากฏว่าทางอบตเชิงทะเลเนี่ยเขาได้มีโครงการที่จะขยายคูระบายน้ำนะครับโดยที่ว่าจะฝังอยู่ใต้ถนนทำให้เพิ่มพื้นที่ในการระบายน้ำได้มากขึ้น
ระบายไม่ทันเนาะ การระบายน้ำนะครับต้องถาม อดีตเด็ก เชิงทะเลเด็กป่าสักครับพี่ป๋อมครับว่าเห็นบอกว่าสมัยเด็กๆวิ่งเล่นแถวนี้
ใช่ครับผมมาเล่นน้ำอยู่แถวคลองนี้ตอนนี้มันแคบมากเลยมันแคบจนกระทั่งแบบไม่คิดว่าจะเป็นลำรางใช่
เมื่อก่อนนี้กระโดดกระโดดน้ำได้เลย
ใช่โดดน้ำเล่นแถวนี้ครับ
อ๋อโอเคแต่เมื่อก่อนมันกว้าง
ครับ กว้างมากเลย
แล้วน้ำปริมาณน้ำเยอะไหมสมัยก่อนเยอะด้วย
เยอะมากครับ เยอะมาก
แต่ตอนนี้ก็จากการก่อสร้าง
ใช่
พูลวิลล่าเนาะบ้านจัดสรร ก็ทำให้
เรา มองมองไปนี่แทบไม่เห็นลำรางเลยนะ
ใช่ครับครับอันนี้ก็คงเป็นการแก้ปัญหาในเชิงวิศวกรรมซึ่งก็วันนี้เราได้รับเกียรติจาก ทีมของอบตเชิงทะเลนะครับ มาอธิบายแล้วก็ทำให้เราเห็นภาพว่าจะมีแนวแนวทางในการแก้ปัญหาอย่างไรอนาคต จริงๆแล้วในส่วนของอบตเองก็สามารถที่จะสนับสนุนงบประมาณแล้วก็สามารถที่จะเชื่อมโครงการระหว่างทางฝั่งอบตและเทศบาลเชิงทะเลได้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวไปดูพื้นที่กันครับ ครับจากน้ำที่ระบายมาจากฝั่งเทศบาลและตำบลศรีสุนทรนะครับตีอ้อมโค้งมาแล้วก็มาตรงนี้แล้วก็เป็นคูน้ำนะฮะเป็นคูระบายน้ำมาตรงจุดนี้แต่สังเกตว่าพื้นที่ของคูระบายน้ำเนี่ยมันขนาดเล็กแล้วก็ไม่พอรับกับมวลน้ำที่ที่มันมากขึ้นในปัจจุบันปริมาณน้ำฝนที่มันมากขึ้นในปัจจุบันครับทีนี้ถนนเส้นนี้อนาคตทางอบตก็จะเปิดผิวถนนแล้วก็ฝังท่อระบายน้ำขนาดใหญ่ที่เรียกว่าท่อลอดเหลี่ยมเป็นท่อคู่นะครับฝังใต้ถนนแล้วก็จะวิ่งไปทางนู้นที่จะระบายน้ำลงสู่ทะเลนะครับก็คิดว่าคงแก้ปัญหาได้ระยะยาวนะครับผม ครับตอนนี้เราก็เดินสำรวจเข้ามาในบริเวณ กลางกลางซอยป่าสักซอยหนึ่งแล้วนะครับคือผมยืนอยู่ตรงเนี้ยสังเกตว่า <laughs> กระสอบทรายที่กั้นน้ำท่วมลองนึกภาพว่าจริงๆแล้วระดับไหนก็ดี
ท่วมหัว
เนี่ยครับ
จุดนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่ต่ำสุดของของซอย
ต่ำสุดละ ใช่ครับแล้วก็
นะครับเป็นจุดที่ได้รับผลกระทบมากที่สุด
ครับครับ คือถ้าปริมาณน้ำฝนมากๆนี่แน่นอนครับดูจากสภาพการวางกระสอบทรายเนี่ย ท่วมหัวผมนะครับเนี่ยโอ้ก็แล้วก็บางทีน้ำขังเป็นสัปดาห์เลยครับก็ ต้องแก้ปัญหาแล้วครับ ครับตอนนี้เราก็เดินมาจนถึงสุดทางของป่าสักซอยหนึ่งแล้วนะครับเราก็จะเห็นภาพของน้ำที่กำลังจะเทลงไปในคลองนะครับแล้วก็จะไปต่อเอ่ออันนี้เครื่องอะไรครับโกลี
อันนี้คือเครื่องสูบน้ำนะครับเครื่องนี้จะทำหน้าที่สูบน้ำจากบริเวณพื้นที่ที่น้ำท่วมนะครับเพื่อจะส่งน้ำไปไปลงสู่คลองด้านหน้านะครับจะช่วยการระบาย
อ๋อโอเค ก็ได้รับการสนับสนุนจากกรมทรัพยากรน้ำนะครับต้องขอบคุณไว้ณที่นี้มีทั้งหมดสามเครื่องนะครับก็คงช่วยแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแต่ในเหตุการณ์จริงก็เอาทัน <laughs> ไม่ทันอยู่ดี
ก็ไม่ทันนะเพราะว่า ปริมาณน้ำนี่มันเยอะมาก
เยอะจริงๆนะ
นะครับ บางครั้งก็ท่วมกันหลายๆวันนะครับแต่ว่าในโอกาสต่อไปเนี่ยคิดว่าทางอบจเนี่ยถ้าเรามีโอกาสก็อาจจะมา
โอเค ได้
ร่วมกันกับท้องถิ่นนะครับในการแก้ปัญหาระยะยาวที่มั่นคงและถาวรนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ ครับครับ ครับโอเคครับขอบคุณครับ